กราเฟนแบร์ชสร้างประวัติศาสตร์ดาร์บี้ หงส์แดงเฉือนทอฟฟี่ 2-1 สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับหงส์แดงอัปเดต วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษจากศึก Merseyside Derby ที่ Anfield เมื่อคืนนี้ครับ เกมที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความดุเดือด และการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ โดยพระเอกของค่ำคืนนี้ก็คือ Ryan Gravenberch กองหลังชาวดัตช์วัย 23 ปี ที่โชว์ฟอร์มสุดยอด ยิง 1 จ่าย 1 พาลิเวอร์พูลเฉือนเก็บเวอร์ตันไปได้ 2-1 และยังทุบสถิติที่ยืนยาวมากกว่า 34 ปีลงได้สำเร็จ แม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยฝนโปรยปลายทำให้สนาม Anfield ดูอึมครึมไปบ้าง แต่เสียงเชียร์จากแฟนๆ หงส์แดงกลับดังไม่หยุด เกมนี้ลูกทีมของ Arne Slot เปิดฉากได้อย่างมั่นใจ และใช้เวลาไม่นานในการขึ้นนำ กราเฟนแบร์ชยิงวอลเล่สุดสวยจากการจ่ายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในนาทีต้นๆ ก่อนที่ฮูโก้ เอคิติเก้จะบวกประตูเพิ่มให้หงส์แดงขึ้นนำ2-0 อย่างรวดเร็วในครึ่งแรก อย่างไรก็ตาม เอฟเวอร์ตันก็ไม่ยอมแพ้ ไล่คืนมาได้จากอิดริซาเกทำให้ครึ่งหลังบีบหัวใจแฟนๆ พอสมควร แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังยืนหยัดได้ และเก็บชัยชนะในบ้านเหนือคู่ปรับร่วมเมือง สิ่งที่ทำให้แฟนบอลพูดถึงมากที่สุด ก็คือฟอร์มการเล่นของ Ryan Gravenberch เขาไม่เพียงยิงประตูแรก แต่ยังจ่ายบอลให้เอคิติเก้ยิงประตูที่ 2 เรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญต่อชัยชนะเต็ม 100%ที่สำคัญคือ ผลงานครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ ที่ทำได้ทั้งยิงและแอสซิสต์ในศึก Merseyside Derby นับตั้งแต่ปี 1991 ที่เดวิดเบอร์โรสเคยทำไว้ นับรวมแล้วเป็นเวลายาวนานถึง 34 ปี นอกจากนี้เขายังเป็นผู้เล่นคนแรกนับตั้งแต่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเมื่อธันวาคม 2021 ที่ทำได้ทั้งยิงและจ่ายในครึ่งแรกของดาร์บี้แมตช์ ถ้าเรามองในเชิงแท็กติก จะเห็นว่า Arne Slot กำลังใช้กราเฟนแบร์ชในบทบาทที่คล้ายกับ Box to Box ตัวจริง เขามีความแข็งแรงในการครองบอล มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล และยังกล้าเสี่ยงเติมเกมสูงขึ้นไปช่วยแดนหน้า จังหวะยิงวอลเล่ที่เขาทำได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจ และความมั่นคงทางเทคนิคที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สถิตินี้อาจเป็นเพียงตัวเลข แต่ในเชิงจิตวิทยามันส่งผลมากต่อทีมและตัวนักเตะ เพราะเขาได้พิสูจน์แล้วว่า พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางในยุคใหม่ สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลต้องยิ้ม คือการประสานงานระหว่างกราเฟนแบชและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลูกที่เป็นแอสซิสต์นั้น ถือว่าเป็นการจ่ายบอลที่เฉียบคมมากของซาลาห์และกราเฟนแบชก็ไม่พลาดที่จะยกเครดิตทั้งหมดให้เพื่อนร่วมทีม เขากล่าวหลังเกมกับ TNT Sports ว่า เรารู้ว่าถ้าโมได้บอลเขาจะมีการส่งที่เหลือเชื่อ ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนถึงการเคารพและเชื่อมโยงกันในทีม ซึ่งตรงนี้แหละคือหัวใจของฟุตบอล มันไม่ใช่เพียงความสามารถส่วนบุคคล แต่คือการประสานงานที่ลงตัว ชัยชนะในดาร์บี้แมตช์ไม่เพียงสร้างความมั่นใจ แต่ยังตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโครงสร้างทีมที่ลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆ กราเฟนแบชกำลังกลายเป็นกำลังหลักที่แฟนบอลไว้วางใจได้ เอคิติเก้เริ่มแสดงให้เห็นว่ามีประโยชน์มากในแนวรุก และที่สำคัญซาลาห์ยังคงเป็นจุดศูนย์กลางที่ทีมขาดไม่ได้ คำถามที่น่าสนใจก็คือ หลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถใช้ฟอร์มครึ่งแรกของเกมนี้ เป็นต้นแบบในการคุมแมตช์อื่น ๆ ได้หรือไม่ เพราะหากทำได้อย่างสม่ำเสมอ พวกเขาอาจก้าวขึ้นไปท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างจริงจัง ก่อนจากกันขอชวนแฟน ๆ ลองคิดดูครับว่า ถ้าเปรียบกราเฟนแบชกับกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลในอดีต คุณคิดว่าเขาใกล้เคียงกับใครที่สุด เป็นแบบสตีเวนเจอราร์ดที่ยิงไกลได้คม หรือจะเป็นแบบเดตมาฮามันที่ครองเกมอยู่หมัด ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ กราเฟนแบชยิงสวย เผยเคล็ดลับ สล็อตปรับเกมกลาง เรายังอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาของนักเตะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าง Ryan Gravenberch ครับ ศึก Merseyside Derby ที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่ลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันไปได้ 2-1 เท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนของกองหลังชาวดัชวัย 23 ปีรายนี้ ที่เริ่มทำประตูได้มากขึ้นเรื่อยๆ และเจ้าตัวก็ออกมาเผยสาเหตุด้วยตัวเองว่า เพราะ Arne Slot ปรับตำแหน่งการเล่นของเขาอย่างแยบยลจากเบอร์ 6 สู่อิสระใหม่ในแดนกลาง ตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อซีซั่นก่อน หลายคนมองว่ากราเฟนแบชยังไม่สามารถหาตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวเองได้ บางครั้งเล่นเป็นกองหลังรับ บางครั้งก็ถูกจับโยกไปปีกในระบบโรเตชัน แต่เมื่อ Arne Slot เข้ามาคุมทีมแทนเจอเก้น Klopp สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปคือความยืดหยุ่นในการเล่นแดนกลาง สล็อตไม่ได้ผูกมัดนักเตะให้อยู่กับตำแหน่งเดิมๆอีกต่อไป แต่ปล่อยให้กองหลังมีอิสระมากขึ้น โดยเฉพาะการดันขึ้นไปช่วยเกมรุก กราเฟนแบชออกมาให้สัมภาษณ์กับ TNT Sports ว่า โค้ชทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น ฤดูกาลนี้เราเล่นในแดนกลางได้อย่างอิสระกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมเล่นเป็นเบอร์ 6 แบบตายตัว แต่ตอนนี้ผมขึ้นไปข้างหน้าได้มากขึ้น และผมก็มีความสุขที่ได้ทำประตู นี่คือคำยืนยันที่สะท้อนให้เห็นว่าการปรับระบบเพียงเล็กน้อยของสล็อตกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยกระดับเกมของเขาไปอีกขั้น ถ้าใครได้ชมเกมกับเอฟเวอร์ตันคงเห็นกันแล้วว่าประตูของกราเฟนแบชนั้นไม่ธรรมดาเลย บอลมาจากการจ่ายแบบเฉียบขาดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เหมือนกะระยะด้วยไม้บรรทัด กราเฟนแบชจับจังหวะได้พอดี แล้วซัดวอลเล่ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดแบบไร้ทางป้องกัน หลายสำนักข่าวในอังกฤษถึงกับยกให้เป็นหนึ่งในประตูที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และไม่ใช่เพียงแฟนบอลหงส์แดงเท่านั้นที่ตื่นตะลึง แต่แม้กระทั่งริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องออกมาโพสต์ผ่าน X ว่า กราเฟนแบชเป็นผู้เล่นของจริง คำชมจากอดีตคู่ปรับตลอดกาลยิ่งตอกย้ำว่าประตูนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการบ่งบอกว่ากราเฟนแบชกำลังกลายเป็นกองหลังที่ครบเครื่องมากขึ้นทุกวัน ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้ 15 แต้มเต็มจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก และส่วนสำคัญก็คือแดนกลางที่เริ่มทำงานกันอย่างลงตัว กราเฟนแบชเองก็ทำประตูได้ต่อเนื่อง แถมยังมีส่วนร่วมกับการสร้างสรรค์เกม ถ้าเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนที่เขามักถูกตรึงให้เล่นเกมรับเป็นหลัก ตอนนี้เขามีค่าเฉลี่ยการสัมผัสบอลในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้นเกือบ 2 เท่า และจำนวนการส่องประตูต่อเกมก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าสล็อตไม่ได้แค่ปรับระบบเพื่อให้ทีมสมดุล แต่ยังดึงศักยภาพสูงสุดของนักเตะแต่ละคนออกมาได้ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กราเฟนแบชมีประตูมากขึ้น ก็คือการเชื่อมโยงกับซาลาห์เราเห็นในเกมล่าสุดว่าบอลจากเท้าซาลาห์ไปถึงเขาอย่างพอดิบพอดี และนั่นทำให้เขามีโอกาสสวยๆอยู่บ่อยครั้ง หากมองย้อนกลับไปในอดีต ลิเวอร์พูลเคยมีคู่หูกองหน้ากองหลังที่เชื่อมกันลงตัว อย่างเช่นเจอราร์ดกับตอเรส หรือเฮนเดอร์สันกับมาเน่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์แบบนั้นกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ระหว่างกราเฟนแบชและซาลาห์ จากสายตานักข่าวกีฬาอังกฤษหลายสำนัก การที่สล็อตปลดล็อกกราเฟนแบชขึ้นมา มีความสำคัญพอๆกับการที่สโมสรลงทุนมหาศาลกว่า 400 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะมันทำให้ทีมได้ทั้งกำลังเสริม และการพัฒนานักเตะเดิมในเวลาเดียวกัน อย่างที่เฟอร์ดินานด์บอกลิเวอร์พูลคือทีมที่ต้องเอาชนะในฤดูกาลนี้ และฟอร์มของกราเฟนแบชก็คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้คำพูดนั้นเป็นจริง ค่ำคืนดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้ไม่ได้เพียงสร้างความสุขให้แฟนหงส์แดงด้วยชัยชนะ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ชัดเจน เขาไม่ใช่แค่กองหลังดาวรุ่งอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นฟันเฟืองหลักที่ Arne Slot ไว้ใจได้ ก่อนจะจบวันนี้ผมมีคำถามฝากถึงแฟนๆครับ คุณคิดว่ากราเฟนแบชจะไปได้ไกลแค่ไหน จะก้าวขึ้นเป็นระดับเจอราร์ดคนใหม่ หรืออาจกลายเป็นเครื่องจักรแดนกลางแบบฮามันในยุค2000 ฝากคอมเมนต์ความเห็นกันไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า
เอคิติเก้ยิงดับทอฟฟี่ วอนแฟนหงส์ร้องดังกว่านี้ เรามีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจมาฝาก หลังจากเกม Merseyside Derby สุดมันที่ Anfield เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 2-1 แต่จุดที่ทำให้แฟนบอลพูดถึงไม่น้อย คือฮูโก้ เอคิติเก้ ดาวยิงชาวฝรั่งเศส ที่ซัดประตูสำคัญ พร้อมสร้างโมเมนต์สุดพิเศษกับกองเชียร์ในสนาม เอคิติเก้เพิ่งย้ายมาลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ แต่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ยอดเยี่ยม โดยเขายิงไปแล้ว 3 ประตูจาก 6 นัดแรก และในเกมล่าสุดก็เพิ่มอีกหนึ่งลูกสุดสวย ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ดทำให้หงส์แดงนำห่าง 2-0 ในครึ่งแรก แม้เอเวอร์ตันจะตีไข่แตกได้ในครึ่งหลัง แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังรักษาสกอร์และคว้าชัยไปได้ ซึ่งลูกยิงของเอคิติเก้นั่นเองที่กลายเป็นประตูชี้ขาด สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดอาจไม่ใช่แค่ประตู แต่คือช่วงเวลาหลังจบเกม เมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลใน Anfield พร้อมใจกันร้องเพลงชื่อของเขา สร้างบรรยากาศสุดอบอุ่นให้กับกองหน้าวัย 23 ปี เอคิติเก้ให้สัมภาษณ์กับ LFC TV ด้วยรอยยิ้มว่า ใช่เลย ท็อปท็อป จริงๆ ผมชอบมาก ทุกครั้งที่ได้ยิน ผมอยากให้มันดังกว่านี้ และผมก็จะพยายามยิงประตูเพื่อแฟนๆ ต่อไป นี่เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความผูกพันที่กำลังเติบโต ระหว่างเขากับกองเชียร์หงส์แดง หลายคนอาจมองว่าเอคิติเก้ไม่ใช่กองหน้าตัวหลักของตลาดซัมเมอร์ เพราะลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลกว่า 125 ล้านปอนด์ดึงอเล็กซานเดอร์ อิซักมาจากนิวคาสเซิล แต่หากดูตามฟอร์ม เอคิติเก้กลับเป็นคนที่แจ้งเกิดได้เร็วกว่า ลูกยิงผ่านพิกฟอร์ดในดาร์บี้ทำให้นึกถึงเฟอร์นันโด ตอเรส ในยุคทองของเขากับลิเวอร์พูล การจับจังหวะเพียงสัมผัสเดียว แล้วจบสกอร์อย่างเด็ดขาด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แฟนหงส์ชื่นชอบและโหยหามานาน แม้อิซักอาจต้องการเวลาในการปรับตัว แต่เอคิติเก้กำลังใช้โอกาสทุกนาทีที่ได้ลงสนามพิสูจน์ว่าเขามีของจริง ยิง 4 ประตูจาก 7 เกมรวมทุกรายการ 3 ลูกจากในพรีเมียร์ลีก 1 ลูกในดาร์บี้แมตช์ มีค่าเฉลี่ยการจบสกอร์ตรงกรอบสูงถึง 70%ในการลงเล่นซีซั่นนี้ สถิติพวกนี้ชี้ชัดว่าเขาไม่ได้เพียงฟลุก แต่มีความมั่นใจและคุณภาพการจบสกอร์ที่น่าจับตามองจริง ๆ นอกจากจะพูดถึงเสียงเพลงของแฟน ๆ แล้ว เอคิติเก้ยังยอมรับว่ารู้ซึ้งถึงความสำคัญของเกมดาร์บี้ว่าเป็นอย่างไร แน่นอนว่าผมรู้ว่าเกมนี้สำคัญกับแฟน ๆ มาก ชัยชนะในวันนี้สำคัญจริง ๆ ผมภูมิใจและมีความสุขมากกับทีม และเราต้องเดินหน้าต่อไป คำพูดนี้แม้จะเรียบง่าย แต่สะท้อนถึงความเข้าใจต่อสโมสร และวัฒนธรรมของแฟนบอล ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างชื่อที่ Anfield หลายสำนักข่าวเปรียบเทียบเอคิติเก้กับกองหน้าลิเวอร์พูลในอดีต ที่สร้างความผูกพันกับแฟนบอลได้ตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ซัวเรส ที่เต็มไปด้วยไฟในการยิงประตู หรือตอเรส ที่จบสกอร์แบบเฉียบคม ในมุมของนักข่าวสายลิเวอร์พูล การที่กองหน้าใหม่ออกมาพูดถึงเสียงเพลงจากแฟนบอล แทนที่จะพูดถึงแค่สถิติส่วนตัว นั่นแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ถูกต้อง และอาจเป็นก้าวแรกของการสร้างชื่อเสียงระยะยาวกับสโมสรนี้ ชัยชนะในศึก Merseyside Derby คราวนี้ไม่ได้มีเพียงความหมายในเชิงคะแนน แต่ยังเป็นก้าวสำคัญของฮูโก้ เอคิติเก้ที่กำลังกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของเดอะ Klopp การยิงประตูสำคัญ การได้รับเสียงเพลงจากแฟนๆ และคำพูดที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจ นี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าเอคิติเก้อาจเป็นอีกหนึ่งตำนานกองหน้าที่จะถูกจดจำใน Anfield ก็เป็นได้ ก่อนจะจบข่าวนี้ ผมอยากถามแฟนๆ หงส์แดงครับ คุณคิดว่าเอคิติเก้จะกลายเป็นกองหน้าในสไตล์ไหน จะเป็นแบบตอเรสที่เฉียบคมทุกสัมผัส หรือจะเป็นกองหน้าที่เชื่อมเกมได้แบบโรเบโต เฟอร์มิโน ฝากความคิดเห็นไว้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า
กรีลิชเผยจุดอ่อนหงส์นำแล้วปล่อยหลุด เราจะไปเก็บประเด็นร้อนหลังศึก Merseyside Derby ที่ Anfield ซึ่งลิเวอร์พูลเฉือนชนะเอฟเวอร์ตันไปได้ 2-1 แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเสียงสะท้อนจากแจ็ค กรีลิชตัวรุกทีมชาติอังกฤษที่ยืมตัวมาเล่นให้เอฟเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ และเพิ่งลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลในดาร์บี้แมตช์แรกของเขาเกมนี้ ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรง ยิงนำก่อนถึง 2 ประตูในครึ่งแรก บรรยากาศใน Anfield ตอนนั้นเรียกได้ว่ากำลังจะกลายเป็นงานเลี้ยงใหญ่ของแฟนหงส์แต่เหมือนที่เราเห็นบ่อยในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลยังคงมีจุดอ่อนเดิมๆ คือการรักษาสกอร์นำไม่อยู่ ประตูของอิดริซาเกในนาทีท้ายๆของครึ่งหลังทำให้เกมกลับมามีความกดดันทันที และช่วงเวลานั้นแฟนบอลหลายคนคงคิดว่า หรือจะซ้ำรอยอีกแล้ว หลังเกมกรีลิชให้สัมภาษณ์กับ TNT Sports ว่า มันเป็นอย่างที่ผมคาดไว้เลยนะ การมาเล่นที่ Anfield มันทั้งดุดันและเร็วกว่า ผมไม่คิดว่าเราเล่นดีในครึ่งแรก แต่หลังพักครึ่งเรากลับมาคุมเกมได้ดีกว่า ถ้าเราเล่นแบบนี้ตั้งแต่ต้นเกม ผลคงออกมาต่างไป สิ่งสำคัญคือกรีลิชยอมรับว่าเขาเองก็ติดตามลิเวอร์พูลมาตลอดฤดูกาลและเห็นชัดว่าหงส์แดงมีแนวโน้มจะปล่อยสกอร์หลุด เขาพูดต่อว่าหลายครั้งที่ลิเวอร์พูลนำ2-0 แต่สุดท้ายก็โดนไล่กลับมาเป็น 2-2 นั่นทำให้เราเชื่อว่าเรายังมีโอกาสเสมอ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าจุดอ่อนนี้ไม่ใช่แค่แฟนหงส์ที่รู้ แต่คู่แข่งเองก็มองออกเช่นกัน ข้อมูลก็น่าสนับสนุนสิ่งที่กรีลิชพูด ใน 5 เกมแรกของฤดูกาลลิเวอร์พูลเสียแต้มนำไปถึง 3 ครั้ง นั่นหมายความว่าเมื่อทีมออกนำ2ลูก มันไม่ได้การันตีว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างสบายใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลยังมีช่องโหว่ในการปิดเกม ปัญหานี้อาจเกิดจากหลายปัจจัย 1. แท็กติกของ Arne Slot เขาเป็นกุนซือที่ชอบให้ทีมบุกต่อ แม้จะนำอยู่ 2 ประตู แทนที่จะเน้นคุมเกมแล้วรักษาสกอร์ ซึ่งมันก็มีข้อดีคือแฟนบอลดูสนุก แต่ก็เสี่ยงที่ทีมจะเสียประตูง่าย 2. ประสบการณ์ผู้เล่นแนวรับ เราเห็นชัดว่าแนวรับบางจังหวะยังขาดสมาธิ โดยเฉพาะช่วง 20 นาทีท้ายที่คู่แข่งบุกกดดัน 3. จิตวิทยาการแข่งขัน ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเสียความมั่นใจทันทีที่เสียประตูตีไข่แตก ทั้งที่จริงๆ ควรจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านี้ นี่ทำให้นึกถึงยุคลิเวอร์พูลของเบรนแดน โรเจอร์สที่ยิงกระจาย แต่ก็เสียประตูง่ายๆ ต่างจากยุคราฟาเบนิเตส ที่แม้จะยิงไม่เยอะ แต่ปิดเกมได้แน่นกว่า การที่กรีลิชพูดว่าเรามีความเชื่อเสมอว่าเราจะกลับมาได้ สะท้อนให้เห็นว่าคู่แข่งทุกทีมกำลังใช้สูตรสำเร็จเดียวกันเวลาเจอหงส์แดง นี่อาจเป็นดาบสองคม เพราะมันทำให้ลิเวอร์พูลต้องเหนื่อยในช่วงท้ายเกมตลอด และเสี่ยงที่จะหล่นแต้มสำคัญในอนาคต หลายเสียงจากแฟนหงส์ในอังกฤษก็มองคล้ายกัน พวกเขาบอกว่าถึงแม้จะดีใจที่เก็บ 3 แต้มในดาร์บี้ได้ แต่ก็ยังไม่มั่นใจในทีม เพราะไม่สามารถปิดเกมได้เด็ดขาด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ายินดีคือ เกมนี้ลิเวอร์พูลยืนหยัดอยู่ จนเก็บ 3 แต้มเต็มได้ แตกต่างจากเกมก่อนๆที่มักจะปล่อยให้แต้มหลุดมือ คำพูดของแจ็คกรีลิชอาจเป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้ลิเวอร์พูลต้องเร่งแก้ไข การเสียสมาธิยามนำ2ประตู เพราะนี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้ว แต่กำลังกลายเป็นภาพจำของทีมไปแล้วในฤดูกาลนี้ สุดท้ายแม้หงส์แดงจะคว้าชัยในดาร์บี้ แต่หากไม่แก้ไขจุดอ่อนนี้ การลุ้นแชมป์ก็อาจสะดุดได้ทุกเมื่อ ก่อนจบ ผมอยากถามแฟนๆ หงส์แดงครับ คุณคิดว่าปัญหานำแล้วหลุดของลิเวอร์พูลมันมาจากแท็กติกของ Arne Slot หรือจากสมาธิของนักเตะกันแน่ ฝากความคิดเห็นไว้แล้วเรามาคุยกันต่อครับ
เคอร์เกส โชบ้า คว้า MOM ดาร์บี้ และเรามีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากหลังศึก Merseyside Derby ที่ Anfield ซึ่งลิเวอร์พูลเฉือนชนะเอเวอร์ตันไป 2-1 เก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกัน แน่นอนว่าหลายคนพูดถึงประตูของ Ryan Gravenberch และฮูโก้ เอคิติเก้ แต่มีนักเตะอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างบ้า และอาจคู่ควรกับรางวัล Man of the Match มากที่สุด เขาคือมิโลส เคอร์เกส แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวฮังการีวัยเพียง 21 ปี ย้อนกลับไปเมื่อต้นฤดูกาลต้องบอกว่าชีวิตของเคอร์เกสกับลิเวอร์พูลไม่สวยงามนัก ทั้งค่าตัวที่สูงถึง 45 ล้านปอนด์และฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาทำให้เขาถูกวิจารณ์ไม่น้อย เจมี่ คาราเกอร์เองถึงขั้นเรียกเขาว่าคนก้าวร้าว และ Arne Slot ก็เคยต้องถอดเขาออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 38 ในเกมกับเบิร์นลีย์เพราะกลัวว่าเขาจะโดนไล่ออก นี่คือภาพจำที่ทำให้แฟนๆ หลายคนยังไม่มั่นใจในฝีเท้าของแข้งหนุ่มรายนี้ แต่พอมาถึงเกมใหญ่กับเอเวอร์ตัน สล็อตเลือกส่งเคอร์เกสลงสนามเป็นตัวจริง และต้องบอกว่าเขาไม่ทำให้ผิดหวังเลยแม้แต่น้อย
คู่ต่อสู้ทางฝั่งเอเวอร์ตันไม่ใช่ใครอื่น แต่คืออิลิมาเอนเดียเย่ที่ปีนี้เล่นได้โดดเด่นภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยส์ เคอร์เกสเจองานหนัก แต่เขาสามารถปิดเกมรุกของเอนเดียเย่ได้เกือบทั้งหมด นอกจากจังหวะที่ปล่อยให้จ่ายบอลให้อิดริซาเกยิงประตูตีไข่แตกได้เพียงครั้งเดียว ตลอด 90 นาทีเต็ม เคอร์เกสโชว์ตัวเลขที่น่าประทับใจ เคลียร์บอล 6 ครั้ง สกัดบอล 2 ครั้ง ตัดบอลสำเร็จ 2 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 100%ความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงถึง 89%และที่สำคัญคือ เขายังมีพลังวิ่งขึ้นลงตลอดเกม เติมเกมรุกได้ดี แต่ก็ยังคงความสมดุลไว้ในเกมรับ ไม่ใช่แค่บ้าวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว อย่าลืมว่าเคอร์เกสเพิ่งอายุ 21 ปีเท่านั้น สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้าย ถือว่ายังเด็กมาก และยังมีเวลาอีกเหลือเฟือในการพัฒนา การที่เขาเล่นเกมใหญ่แบบดาร์บี้แมตช์ด้วยความนิ่งเกินวัย บ่งบอกว่าเขามีศักยภาพจะเติบโตเป็นกำลังหลักของทีมไปได้อีกนาน ถ้าเขาคงฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ต่อเนื่อง สิ่งที่น่าสนใจคือสล็อตกล้าส่งเขาลงเกมใหญ่ทำที่รู้ดีว่ามีแรงกดดันสูง แต่ผลที่ออกมากลับกลายเป็นเหมือนการปลุกตัวตนของเคอร์เกสออกมา นี่สะท้อน 2 ประเด็นใหญ่ 1. แท็กติกของสล็อต กุนซือชาวดัชดูเหมือนจะวางแผนพิเศษให้แบ็กซ้ายรายนี้ โดยเปิดโอกาสให้เล่นเกมรุก แต่กำชับหนักในจังหวะเกมรับ 2. จิตใจของนักเตะ การถูกวิจารณ์อย่างหนักตั้งแต่เปิดฤดูกาลอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้เคอร์เกสพิสูจน์ตัวเอง และเขาก็ทำได้จริงในดาร์บี้ การที่แฟนบอลเริ่มหันมาปรบมือให้ แทนที่จะตั้งคำถาม ถือเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางของเขา หลังเกม สื่ออังกฤษหลายสำนัก รวมถึงสถิติจากโซฟาสกอร์ต่างยืนยันว่าเคอร์เกสสมควรได้รับการยกย่องพอๆกับกราเฟนแบชและเอคิติเก้ หลายเสียงจากโซเชียลของแฟนหงส์ยังบอกด้วยว่า เขาเล่นด้วยสไตล์ที่บ้าแบบมีเหตุผล คือดุดัน แต่ก็มีสมาธิและควบคุมตัวเองได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นจากนักเตะหนุ่มค่าตัวแพง ดาร์บี้แมตช์นี้อาจถูกจดจำจากประตูของกราเฟนแบชและเอคิติเก้ แต่ชื่อของมิโลส เคอร์เกสควรถูกยกขึ้นมาพูดถึงไม่แพ้กัน เพราะเขาเล่นด้วยหัวใจและสมาธิที่เต็มเปี่ยม จนสมควรได้รับตำแหน่ง Man of the Match ไปครอง และถ้าเขารักษาฟอร์มนี้ได้ต่อเนื่อง เราอาจได้เห็นเขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายชั้นนำของพรีเมียร์ลีกในอนาคตอันใกล้นี้ ก่อนจบวันนี้ผมอยากถามแฟนๆ ครับ คุณคิดว่าเคอร์เกสสามารถก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักระยะยาวของลิเวอร์พูลได้ไหม หรือเขายังต้องพิสูจน์อะไรอีกมาก ฝากคอมเมนต์ไว้แล้วเราจะหยิบมาคุยกันต่อครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจาก Anfield แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.